การรักษาไม้ให้อยู่ยาวนานนะครับ อันดับแรกคือถ้าเป็นเฟอร์นิเจอร์ของเราที่อยู่ตามบ้านอย่างเงี้ย คือหนึ่งก็คือไม่ควรจะไป เอาไปเอาไว้ข้างนอกตากแดดตากฝนอันนี้คือสำคัญเลยถ้าตากแดดก็จะทำให้พวกแลกเกอร์ของเรามันลอกล่อนไปแล้วก็หลุดออกไปก็จะทำให้ผิวไม้อะเขาโดนสัมผัสกับความชื้นโดนกับน้ำโดยตรงก็จะทำให้เขา ชำรุดหรือว่าทำให้ผิวไม้เขาเสียไปได้ อันดับสองก็คือ
อ่ะ
ก็ถ้าไม้เรายังไม่ได้ทำสีอะไรคือเป็นผิวไม้แบบ ผิวไม้เดิมๆอะไรเงี้ยก็ควรจะมีการขัดเคลือบแลกเกอร์เคลือบยูนิเทนเพื่อจะรักษาผิวไม้ของเขาให้สวยงามแล้วก็ ไม่ได้โดนความชื้นหรือว่าโดนเชื้อราอะไรโดยตรงก็จะทำให้เขาอยู่และคงทน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ตามที่เจอตามบ้านอะไรเงี้ยคือโต๊ะไม้พวกนี้ก็ไม่ควรจะเอาของร้อนหรือว่าหม้อร้อน หรือว่าการ้อนๆเนี่ยมาวาง การวางไอ้ของร้อนๆวางบนผิวไม้โดยตรงเนี่ย คือถ้าร้อนมากๆเนี่ยก็จะทำให้ ผิวหน้าเขาเนี่ย เกิดการไหม้หรือว่าเป็นตำหนิด่างดำได้เลยนะครับอันนี้ก็คือ เป็นอีกจุดหนึ่งที่คือควรระมัดระวัง สี่ก็ การยก การเคลื่อนย้ายไม้พวกของหนักๆพวกนี้ก็คือควรจะยกยกขึ้น แล้วก็วางเลยไม่ควรที่จะลาก การลากเนี่ยจะทำให้พวกไอ้ขาโต๊ะไม้พวกไม้พวกนี้จะเป็นไม้ที่ค่อนข้างจะ ค่อนข้างที่จะหนักและการลากอะไรพวกนี้อาจจะทำให้ขาเขาชำรุดได้ง่ายหรือว่าพวกสลักอะไรของเขาเนี่ยอาจจะหักได้ก็คือโยกทำให้การ ใช้งานของเขาเนี่ยค่อนข้างจะสั้นลงหรือว่าชำรุดได้ง่ายนะครับ ก็อันนี้ก็คือเป็นการ รักษาพวกไม้เก่า ไม้ที่เรารักเบื้องต้นนะครับก็ประมาณนี้ครับผม
อ๋อโอเคค่ะ
ครับ